ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่ 27 มกราคม 68 ลาวพัฒนาออก 938 524 ครับเลขล่างก็ออก 85 เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มบ่ได้ลงนะครับได้ซองนี้นะครับเนาะซองตะวันพาโชค เพราะว่าติดธุระหลายมือพี่น้องสองมือแล้วบ่ได้ลง ครับเนี่ยครับของเซียนไชยวานนะครับ ครับวันจันทร์ที่ 27 มกราคม 2568นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 ครับชุดวิ่น 7 8 9 3 4 5 นะครับ ก็ปรากฏว่าเขา85 ตรงๆนะพี่น้อง แต่เอาไปเน้นผิดนะพี่น้องเนาะ83 84 93 94 พี่น้อง เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ ครับ วันพุธนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง7 กับ 8นะครับ ครับชุดวินไปเลยพี่น้องเนอะ6 7 8 2 3 4นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเนอะ72 73 74นะครับ8พี่น้อง82 83 84นะครับ ครับ อันนี้ส่วนตัวเน้นพี่น้อง ครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับปานี้ส่วนตัวกันนะพี่น้องนะ 62 63นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธที่ 29 มกราคม 2568นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 ครับชุดเต็มชุดวินเพิ่นพี่น้อง 6 7 8 2 3 4เนาะครับเนาะ ครับ 72 73 74 82 83 84 กัน 62 63งวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้าได้พี่น้องเด้อเข้าตัวที่บ่เน้น <laughs> เอาฉะนั้นแล้วพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเลข6หาง ครับพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาปังๆอีกนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อลาววัดเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม